ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับแอม YaitingKampong นะคะทุกคน นานมากแล้วที่ไม่ได้ถ่าย reaction ให้ทุกคนได้เห็นกันนานมาก Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะคะทุกคน วู้ ด้วยซีรีส์เรื่องแรกของคุณคังแดเนียลนั่นเองนะคะ ก็คือเรื่อง Rookie Cops นั่นเอง เย้ ดีใจมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆตั้งแต่ที่ประกาศว่าคังแดเนียลยอมรับเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คู่กับเชซูบินนะคะ จากเรื่องเรื่อง I'm Not a Robot นะคะ ก็คือแอมติดตามเชซูบินตั้งแต่ I'm Not a Robot แล้วล่ะ แล้วก็เธอมีการแสดงเรื่องอื่นๆด้วย ซึ่งแอมชอบผู้หญิงคนนี้อยู่แล้ว เพราะนางตาโตน่ารักจิ้มลิ้มมากๆเลย แล้วก็เหมาะมากที่จะเป็นนางเอกกับพี่แดเนียลนะคะ ก็ยอมรับในสิ่งนี้เนาะ ตอนนี้ teaser ตอนนี้มีอยู่สอง teaser นะคะ จะเป็น teaser แรกของ Disney เค อาร์ ซีนพระเอกนางเอกนะคะ อีกสองคลิป วันนี้เราจะมา reaction สองคลิปด้วยกันเลยค่ะทุกคน คลิปแรกจะเป็นคลิป teaser ที่หนึ่งนะคะ ที่ Disney ปล่อยมาเองนะคะ ทุกคนเราก็มาดูกันเลยนะคะเอหนึ่ง สอง สาม
신입생 후보생들의 청남 교육을 시작한다.
วู้
안녕.
안녕
정신 안 차리지? 아니 괜히 뭣도 모르는 신입생들 겁주려고 오버하는 건데. 까짓 거 뭐 그냥 돈 먹은 척 해주는 거지.
น่ารัก
아니 얘가 등발도 딱 있는 것이 겁나 짱짱해 보이더만.
난 좀 별로. 너무 무식해 보여.
몸에 염분기가 들어가니까 세포가 확 살아난다.
아 좋아.
이 동생아.
이 내려가서
내려와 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 내려온다 내려온다 내려온다.
야, 나 좀 말리지 그랬냐.
เมา
야,
เออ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  งับว้าย
진짜 뭐 실수한 건 없는 거지?
뽀뽀했냐 승현이한테?
어, 남자들 웬만해서 어린 여자한테 돈 쓰는데? 웃자고 한 말인데.
네가 내 염장을 질러?
원래 여자들은 그 옆에 머슴한테 말을 건다 하니까네. 니는 그냥 징검다리야 징검다리.
자신감을 가져. 남자는 자신감이다. 니나 자.
연락해.
알겠어. 우리가 보통 인연이니? 어? 우리 우정 변치 말자고. 우린 끝까지 함께 가는 거야. 자, 빵끝 하나 둘 셋.
โอเค ทีเซอร์แรกนะคะ จบไปแล้วเนาะ ทีเซอร์แรกอันนี้นะคะก็จะเป็นทีเซอร์แรกทีเซอร์ที่หนึ่งเลย เรามาดูว่าคาแรคเตอร์ของวีซึงยอนหรือพี่แดเนียลเล่นเนี่ย จะออกแนวแบบนิ่งๆ ลุคแบบว่า เอ้ย เป็นเด็กหัวกะทิที่แบบนิ่งๆ cool ๆคนหนึ่งเลยพี่แดเนียลคือเหมาะกับคาแรคเตอร์นี้มากเลยอะทุกคน แล้วนางเอกอะก็เป็นคนที่แบบวุ่นวายเปิ่นเปิ่นเปิ่นอ่องอ่องอย่างเงี้ย เฮ้ย มันตรงกับคาแรคเตอร์ที่ตามหาทุกคน เรื่องนี้ทีเซอร์นี้ก็จะออกแนวแบบวัยรุ่นยุค สองพัน นะคะ ที่ไล่ตามความฝันของตัวเองในรั้วโรงเรียนตำรวจนะคะ ทุกคนก็เป็นซีรีส์ feel good น่าสนใจดีนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นทีเซอร์ที่สองทีเซอร์ของพระเอกนางเอกนั่นเองซีนนี้เป็นซีนที่แบบใครๆต่างก็กรี๊ดกันถูกไหมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะหนึ่งสองสาม
인생은 한 치 앞을 알 수가 없다.
สีหน้าอย่างนั้น
마치 운명처럼.
바보냐? 불편한 거랑 설레이는 것도 구별 못하게?
헷갈리니까 그렇지. 그러니까 물어보는 거잖아.
그럼 헷갈리지 않게 하는 사람을 만나.
모든 관계는
โอ๊ ย
선을 넘는 순간 달라진다.
โอ๊ย
그 순간은
โอ้ยพิกเชอร์
예고 없이 다가온다고.
โอ้ยแววตาแพรวพราวโอ้ยทุกคน เคมีเขาเข้ากันมากเลยอ่ะ เนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตรักวัยรุ่นในโรงเรียนตำรวจนั่นแหละ อ่าโดยรวมทุกคนแพรวพราวมากแต่ละฉากทุกคน คือเราหวีตรงที่ว่าการแสดงสีหน้าของแดเนียลอ่ะเขาแสดงสีหน้าเก่งมาก แบบรูปนี้คือตายไปเลยอ่ะทุกคนแบบหน้านิ่งคือตาย ยิ้มเป็นหมีก็ตายเหมือนกันนะคะ ยิ้มน่ารักมากเลย นี่จะให้ดูแต่ละรูปให้ดูเลยเนาะตอนที่วีซึงยอนนะทำแผลให้นางเอกด้วยนะ และนางเอกก็เป่าวีซึงยอน ก็มีการสบตา นี่น่าจะเป็นตอนนางเอกอะยิงปืนแม่นแล้ว ก็แบบเฮ้ยทำได้แล้ว แล้วก็หันมาพระเอกสบตาพอดีเติ้งมันเติ้งแล้วมีฉากที่ไม่คาดคิดก็คือพี่วีซึงยอนเล่นท่าฟิชชั่น คือแบบว่าเตรียมตัวเห็นความเท่ของคุณคังแดเนียลในการเต้นในซีรีส์ได้เลยนะคะทุกคนดูดีแน่นอนนางเอกก็ถึงกระตาค้างเลยทีเดียวก็เห็นไปในวิดีโอนะคะเนี้ยไอฉากเนี้ยลุ้นมาก เพราะว่าฉากเนี้ยฉันคิดว่าฉากนี้แหละ ฉันคิดว่าจะมี kissing scene แน่นอน ขนาดนี้แล้วน่าจะเป็นตอนที่สารภาพรักด้วยกัน และก็จะมี kissing scene แน่นอนทำใจไว้แล้วทุกคนค่ะขออนุญาตเพิ่มคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่ามี teaser ตัวเต็ม สาม นาที ฉบับที่ สาม ของซีรีส์เรื่อง Rookie Cop ของพี่แดเนียลนะคะ เพิ่งปล่อยสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลย เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม
그때 바로잡지 못해서
อืม
잘못을 인정하고 책임지 는 모습을 보였다면 일이 이렇게까지 커지진 않았을 겁니다.꼭
โอ้ อืม
그렇게까지 하셔야 했습니까?
อู้ขนาดจริงอ่ะ
충성! 여긴 놀러 온 곳이 아니다. 약해 빠진 놈들은 이곳이 지옥일 뿐. 지금부터 제사십칠 기 신입생 후보생들의 청남 교육을 시작한다.
เอ้
빨리빨리 안 일어나!
ย
아직도 정신 못 차리지? 좋을 거 없어. 아니 그래도 뭣도 모르는 신입생들 겁주는 거 오버하는 건데. 까짓 거 그냥 겁먹은 척 해주는 거지. 아, 씨, 이게 무슨, 이게 무슨 냄새야? 살려주세요! 싫어! 둘!
괜찮긴 그 걔가 괜찮잖냐? 아니 얘가 등발도 딱 있는 것이 겁나 짱짱해 보이더만.
ดีจังเลย
대회 어차피 우리 학교 씨씨 금지 아니야?
<laughs>
장미! 장미! 장미!
น่ารัก
아이고, 저놈 좀 잡아주세요. 아이고.
เย้แอคชั่นอย่างแล้วครับท่าน
니들 보기에 나쁜 놈이면 편집해! 또, 공항! 아직도 학생이 뭘 잘못했는지 모르겠어.
솔직히 야구 빠따로 맞을 만큼 잘못한 거라고 생각하지 않습니다.
이 놈들이 똑바로 안 하니까 맞는 거잖아!
<laughs>
똑바로 해도 혼내려면 어떻게든 혼내지 않습니까? 아!
손병수?
그럼 우리는 맞고만 있어야 합니까?
โอ้
모든 관계는 선을 넘는 순간
รักแรกของเขา
달라진다.
뭐 문제의식을 느끼게 해. 학교에 연애하러 왔으면서. 야.
자신감을 갖고 대시하라고 내가 공부 불러줄까?
야!
주차 선배 진짜 잘하지.
저 짜고 치는
아니야, 봐봐. 진짜 아파 죽잖아.
นางเงิน
아,
배웠어?
아니, 나 괜찮아. 원래 자주 일...
하여튼 손 많이 가. 기다려.
โอ้ยน่ารักโอ้ยแค่มินิมอล
뭐야. 진짜 숨이 멎을 것 같잖아.
야, 니 혹시 뽀뽀했냐, 승현이한테?
คิดหนักมากฉากนี้ถือว่าเป็น teaser แบบเปิดตัวดีมากเลย เพราะว่าวันพุธนี้จะฉายแล้วค่ะ ซีรีส์เรื่องของคุณคังแดเนียลนะคะ ฉากที่เพิ่มเติมก็คือฉาก teaser หนึ่งกับสองที่ผ่านมา จะมีฉากที่มีการวิ่งแข่งในสนาม เล่าปูพื้นของวีซึงยอน และการใช้ชีวิตที่โรงเรียนตำรวจว่าเป็นยังไง เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆของวีซึงยอนหลายๆอย่างเลย เพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ก็น่าจะไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็มาเจอรักแรกกับโกอินคังก็คือนางเอกนั่นเองก็แบบขออนุญาตนำคลิปนี้ถ่ายเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราอยากจะให้มันครบทีเดียว เอาจริงๆอยากทำ reaction ดูซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกัน ก็อยาก reaction ให้ทุกคนดูว่า เออ หนังเรื่องนี้เราอยากให้ดูการแสดงของคุณคังแดเนียลว่า เออ คนคิดความเห็นยังไงกับผลงานแสดงเดบิวต์ของเขานะคะ ก็สามารถมาดูได้เลยนะคะ ใครที่อยากให้แอมทำ reaction ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ทุกตอนก็ request มาได้เลยนะคะ พร้อมทำแน่นอน สนับสนุนมีขนาดนี้ก็ติดตามได้ทางช่องทาง Disney Plus Hotstar ได้เลยนะคะ นี่แอมมาสมัครเพื่อรอซีรีส์เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะ แต่ว่าอีกจุดประสงค์หนึ่งที่แอมสมัครด้วยเพราะว่าแอมเป็นคนชอบดูดิสนีย์การ์ตูนดิสนีย์เก่าๆอยู่แล้ว หนังดิสนีย์เก่าๆเนี่ยแอมก็จะกลับไปดูดูแบบเป็นย้อนวัยความทรงจำในแอปอะค่ะ Disney Plus อะค่ะเขาจะมีหนังอื่นๆ มีหนังฝรั่ง หนังไทยเกาหลีเก่าๆมาฉายบ้างนะคะ ก็สามารถไปดูได้เลยนะคะ หนังไทยบางเรื่องก็จะมีย้อนหลังที่ Disney Plus แล้วก็ไปดูกันได้เลยนะคะ ยังไงก็สนับสนุนซีรีส์เรื่องใหม่ของพี่แดเนียลนะคะ ใหม่แกะกล่องนะคะ ก็จะมาใช้น่าจะทุกวันพุธพฤหัสนะคะ อืม ที่ Disney Plus นะคะ โอเค แล้วก็ขอจบคลิป Reaction ซีรีส์เรื่อง Rookie Cop ของคุณคังแดเนียลไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าแอมอัพคลิปถึงไหนนะคะ สนับสนุนซีรีส์คังแดเนียลนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนขออภัยในความน่าสุขของตัวเองนะคะ เพราะว่าเราเหนื่อยมาก เหนื่อยมาจากการทำงาน เราก็เลยรีบอาบน้ำเพื่อจะมา reaction ให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ